การตัวทำวิจัยเกรดไหนก่อนที่จะสั่ง ครูอยากให้นุรฮาฟีซาคำนวณออกมาก่อนว่าทั้งวิจัยทั้งงานวิจัยตลอดทั้งงานวิจัยของเราเนี่ยนะเราจะต้องใช้สารเนี่ยมันกี่กรัม เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องสั่งมากี่กรัมนะคะเพราะว่าราคาก็ใช้ได้ทีเดียวนะคะไปถึงหลักสี่พันกว่าเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
คำนวณออกมาก่อนค่ะทุกกลุ่มเลยเนาะพอทำเกี่ยวกับยางเนี่ยเราจะต้องคำนวณออกมาเป็นนะคะเวลาที่เขารายงานออกมาเป็น พี เอช อาร์ แล้วอยู่เขาก็ปรับไปเป็นกรัมเนี่ยเขาคำนวณยังไงไปหาข้อมูลดูได้เลยค่ะหนังสือหรือว่าในตำราที่ครูมีให้ที่ครูให้ในรายวิชาวัสดุเนี่ยรู้สึกจะมีการแปลง พี เอช อาร์ เป็นกรัมอยู่นะวิธีการนะคะของนุรฮาฟีซาปรับวิธีการดำเนินการมาใหม่หรือเปล่าปรับมาใหม่
ปรับนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยตรงไหนบ้างคะอันนี้ครูก็ถามว่าตัวปริมาณตีน้ำยางข้นเท่านี้กรัมเนี่ยคำนวณมายังไงอันนี้ในในแลบไม่ใช่ในตอนสอบเนี่ยมีคำถามนี้แน่นอนนะคะเราเอาตัวเลขนี้มาจากรุ่นพี่หรือเราคำนวณมาเองสามห้าสองกรัม
เอาจากรุ่นพี่ค่ะ
จากรุ่นพี่เราต้องตอบคำถามให้ได้ว่าตัวเลขนี้มายังไงทำไมถึงต้องใช้เท่ากับเท่านี้กรัมนะคะแล้วก็พอข้อ สองจุดสองจุดสอง เติมโพแทสเซียมโอลีเอตลงไปเหมาะซึ่งเหมาะสมในการผลิตเซลล์โฟมขนาดเล็กแล้วงานของเราเนี่ยเราต้องการเซลล์โฟมขนาดเล็กหรือเปล่าต้องการเซลล์โฟมขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่หรือว่ามันมีผลยังไงไหมกับการที่จะเป็นโฟมยางล่อแมลงเนี่ยค่ะพอเขียนอย่างนี้แปลว่าอ๋อโฟมจำเป็นจะต้องเป็นรูเล็กๆนะแล้วเราจะจับแมลงอะไรได้บ้างรูเล็กๆงั้นก็ย้อนไปอีกว่าการใช้สารตัวนี้ในปริมาณเท่านี้มันเหมาะสมหรือยังกับการที่จะทำเป็นกับดักเรืองแสงนะคะเราอ่านงานวิจัยมาแล้วปรากฏว่าเราใช้ตัวโพแทสเซียมโอลีเอตที่เขาใช้อะค่ะมันได้เซลล์โฟมขนาดเล็กใช่ไหมคะถ้าถ้าใส่ในปริมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราอยากได้ขนาดเล็กไหมคะ
เอออยากได้ขนาดใหญ่ พอให้
เออนั่นสิ เราอยากได้ขนาดใหญ่พอที่จะไอแมลงที่เราพูดถึงอ่ะก่อนเนี่ยคือหนอนด้วงผีเสื้อปลอกปลวกใช่ไหมคะพวกอะไรที่บินได้เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในข้างในมันได้อ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องใส่แค่ไหนอ่ะแล้วเราต้องใส่สารอะไรกันแน่ที่จะทำให้รู หรือเซลล์โฟมเนี่ยเป็นเซลล์เปิดที่มีขนาดใหญ่ ตรงนี้ก็ต้องอาศัยการรีวิวงานวิจัยเหมือนกันเขาทำโฟมยางกันเยอะแยะเลยค่ะไปอ่านงานวิจัยได้เลยโฟมยางก็เป็นงานวิจัยภาษาไทยนี่เลย งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆที่มีคณะที่เป็นของพัดยางหรือโพลิเมอร์ค่ะ เขาก็จะแขวนพวกวิทยานิพนธ์อะไรเอาไว้ให้เราอ่านเนาะ แล้วทีนี้เขาก็จะอธิบายมาเนาะเพราะครูเคยอ่านนะคะก็จะมีว่าถ้าใส่นี้ปริมาณเท่านี้มันก็จะเป็นลักษณะของเซลล์เปิดขนาดเท่านี้เท่านี้ ถ้าเกิดใส่แบบ มีปริมาณแค่นี้ก็จะได้เซลล์โฟมขนาดเล็กก็จะมีการเปรียบเทียบกันอยู่ทีนี้เราก็ดึงมาจากงานวิจัยเขามาอ้างอิงได้เลยว่าโอเคเราอยากได้เซลล์โฟมขนาดไหนแล้วเราก็จะเติมสารพวกนี้ลงไป เพื่อให้มันเหมาะกับการการทำให้เกิดโฟมยางไซส์ขนาดนี้จริงๆรุ่นพี่ก็เหมือนกันเคยทำมาแล้วค่ะ มีหลายรุ่นเลยที่ทำโฟมยางนะคะ แล้วออกมามีทั้งเซลล์พรุนขนาดเล็กเซลล์พรุนขนาดใหญ่เราก็ไปดูเอาเงื่อนไขที่พี่เขาเคยทำมา มามาใส่ตรงนี้ก่อนได้เลยเพื่อเป็นแบบ เอ่อเป็นต้นทุนให้เราว่าโอเคถ้าเราทำตามนี้มันน่าจะได้แต่ถ้าไม่ได้เราก็แปรปริมาณเพิ่มเติมไปอีกนิดหน่อยเปลี่ยนเงื่อนไขเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ
ค่ะ
พอเขียนแบบนี้ปั๊บเป็นคำถามทันทีเลยว่าเอ้าคุณจะทำกับดักกับดักยุงกับดักแมลงไม่ใช่หรอแล้วเป็นเซลล์โฟมเล็กๆแล้วมันจะจับอะไรได้คะ ตีน้ำยางอะไรเสร็จเตรียมได้โฟมยาง พอขั้นตอนที่ สองจุดสอง ทดสอบความยาวคลื่นแสงที่เหมาะสมตรงนี้ทดสอบไปทำไมความยาวคลื่นแสงที่เหมาะสมในการล่อแมลงศัตรูพืชเรากำลังจะดูอะไร ทดสอบโดยใช้เครื่องสเปกโตรโฟโลมิเตอร์ทดสอบเพื่อเพื่อศึกษาอะไรกับอะไรอะคะวิเคราะห์ระหว่างตัวแปรอะไรกับอะไร ทดสอบทดสอบกับเครื่องนี้แล้วเรารู้เลยว่าแมลง แมลงจะชอบความยาวคลื่นไหนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจค่ะ
เอาไม่ได้ค่ะไม่แน่ใจไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้นะคะ ต้องแน่ใจแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นจะทำวิจัยไม่ได้ค่ะ สอบโครงร่างถ้าเราตอบแบบนี้คือมีปัญหาเลย เพราะว่าอาจารย์เขาจะบอกว่าเรื่องนี้คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะทำได้ไหม เพราะฉะนั้นอย่าทำดีกว่า เนาะ
ค่ะอาจารย์
ถ้างั้นก็กลับหลังหันได้เลยค่ะ เป็นปัญหาทุกกลุ่มนะคะ อย่าตอบว่าไม่ คือ คือถ้ามีคำถามกับตัวเองแล้วตอบไม่ได้ก็ไปหาคำตอบนะคะ ถ้ามีคำถามจากอาจารย์แล้วตอบไม่ได้ก็ต้องไปหาคำตอบนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ละ ก็ยังไม่ชัดเจนแต่ละแต่ละเรื่องเลย ขั้นตอนของการทดสอบแต่ละขั้นเราเราต้องรู้ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรเนาะ อันนี้เราทดสอบสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ คือเอา sample เราที่มันมีมีสารเรืองแสงอยู่ข้างในนั้นอะไป test แล้ว test เนี้ยเราต้องรู้ด้วยว่าไอ้เครื่องเนี้ยมันทำงานยังไง มันกระตุ้นฉายไฟเสร็จปุ๊บมันมีการสว่างวาบหรือการคายพลังงานแสงช่วงความถี่ไหนออกมา แล้วก็มี peak ลักษณะยังไง แล้วเราจะวิเคราะห์อะไรจากจากการทดสอบอันนี้ เพื่อที่จะไปลิงก์กับไอ้หัวข้อการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยของเรา เราบอกเราจะล่อแมลงก็แสดงว่ามันจะออกมาเป็นแถบสีความยาวคลื่นไหนที่สูงที่สุด แล้วมีความเข้มขนาดไหน แล้วทีเนี้ยมันก็จะไปสอดคล้องกับการที่แมลงอ่ะมันชอบหรือเปล่าสีนั้น มันชอบแสงความถี่นั้นหรือเปล่า แล้วก็ความเข้มมากพอที่จะให้แมลงมองเห็นแสงสว่างหรือเปล่า นี่คือการที่จะดูว่าขั้นตอนเนี้ยในการทดสอบเนี่ย เรากำลังวิเคราะห์ระหว่างค่าอะไรกับค่าอะไรอยู่นะคะ แล้วก็แสงที่เราใช้เนี่ยเป็นเรืองแสงปริมาณหนึ่งต่อสี่ของน้ำยาคอมปาวถามหน่อยว่างานวิจัยของเราจะมีการแปรปริมาณของสารเรืองแสงด้วยไหม เปลี่ยนเปลี่ยนค่าไหมคะหรือว่าใช้ค่าเดียวสูตรเดียวไปเลย
จะเปลี่ยนค่ะ
ในสารเรืองแสงอะค่ะ
จะเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าถ้าเปลี่ยนเราต้องบอกในในวิธีการนะคะ ว่าเราต้องการที่จะแปรปริมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ตาราง ตารางของสูตรยางนะคะที่เราจะผสมมา แล้วก็ตัวสารเรืองแสงเราก็บอกไปเลยว่าเราจะใส่กี่ พี เอช อาร์ หรือจะคำนวณออกมาเป็นกรัมก็ได้ แล้วดูว่าเราจะ vary กี่กี่ค่า อย่างเช่นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนปริมาณสักห้าค่า เราบอกว่าปริมาณของสารเรืองแสงมีผลกับความสว่างด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีผลกับความสว่างของสารเรืองด้วย เพราะฉะนั้นเราก็แปรปริมาณนี้อาจจะห้าค่าเจ็ดค่าเก้าค่าแล้วแต่นะคะ แล้วก็ออฟฟิศก็คำนวณออกมาด้วยว่าสุดท้ายอ่ะทั้งงานวิจัยเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ในสารในปริมาณกี่กรัม เพื่อที่จะสั่งสารนั้นมาได้เหมาะสมนะ ไม่สั่งมาเยอะจนเกินไปจนแบบว่าโอ้เสียตังค์ไปซักเปล่าๆนะคะหรือว่าสั่งมาน้อยจนไม่พอแล้วเดี๋ยวต้องสั่งใหม่อย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเสียเวลาในการทำมันต้องคำนวณออกมาเป็นเสร็จก่อนว่า ทุกกลุ่มนะคะนี่ครูฝากไว้ทุกกลุ่มเลยพอหลังจากได้ขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราตอนนี้เราดีไซน์ตัวเองได้แล้วว่าเราจะทำ sample size ขนาดไหนแล้วหนึ่ง หนึ่งสูตรเนี่ยเราจะใช้ทำกี่ซ้ำทำการทดสอบกี่ซ้ำเพราะฉะนั้นเราคำนวณได้เลยว่าสารแต่ละตัวเราต้องใช้ในปริมาณเท่าไหร่ อันนี้จะต้องชัดเจนนะคะ แต่เน้นนุนพิซานิดนึงเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องครูสั่งสารนี้นะคะเป็นแยกต่างหากแต่ของคนอื่นอ่ะพวกใช้น้ำยางใช้ สารทำให้เกิดฟองอะไรเงี้ยเราสามารถสั่งแบบรวมๆได้รวมกันได้เพราะว่าใช้สารเดียวกันนะคะยกเว้นของ ของสารเรืองแสงที่มันแยกออกออกไป ทดสอบการเรืองแสงแล้วทดสอบประสิทธิภาพการล่อแมลงศัตรูพืช ทดสอบยังไงทดสอบยังไงอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากรู้มากนะคะเพราะว่ามันเป็นหัวใจของของการที่ได้ผลลัพธ์ตรงนี้ไม่มีรายละเอียดเลยนะคะจะทดสอบยังไงจะวางไว้กี่ตำแหน่งจะใช้ พื้นที่ทดสอบที่ไหน แล้วก็ มีกี่จุดที่วางเอาไว้นะคะ อันเนี้ยไปดูงานวิจัยในลักษณะที่เป็นการปลูกพืชหรือการทดสอบจับแมลงแบบในเชิงอื่นๆก็ได้ค่ะในเชิงที่เขาใช้เป็นพวกสารฟีโรโมนก็ได้หรือจะใช้เป็นกาวดักก็ได้นะคะไปไปดูงานวิจัยประเภทนั้นแล้วเอามาปรับให้มันเป็นในลักษณะการเรืองแสงของเรานะคะอันนี้ยังไม่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ค่ะ เอพี่ซาน้องพี่ซามีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีค่ะ
present ที่ ตั้งคำถามต่ออีกเพราะว่าเราจะสอบวันพุธอีกอีกพุธหนึ่งใช่ไหมคะเราสอบวันศุกร์นะแล้วก็ปรับแก้ไปหาคำตอบต่างๆมาแล้วก็สอบกันในวันพุธซึ่งวันพุธครูคาดว่าพอมันเป็นออนไลน์อาจารย์ก็จะเข้าได้สะดวกกันทุกคนนะคะมีคำถามในหลาย
ค่ะ
field โดยเฉพาะฟิสิกส์เนี่ยจะมีทั้ง field ของ พลังงานเข้ามาอาจารย์พลังงานก็จะเข้ามาฟังด้วยเพราะฉะนั้นจะมีมุมมองหลากหลายแล้วการสอบเนี่ยไม่ได้สอบเพื่อให้นักศึกษาตกนะคะแต่สอบเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเก็บ ข้อบกพร่องต่างๆที่มันจะไม่สามารถเป็นไปได้อะ ให้มันเป็นไปได้เพื่อที่จะแบบเติมให้มันครบพอพอเทอมหน้าก็พร้อมที่จะทำวิจัยได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวการสอบเค้าโครงไม่ต้องกลัวว่าอาจารย์จะมาจับผิดหรืออะไรแต่ว่ามันคือการเติมให้เต็ม ให้มันสามารถที่จะทำวิจัยได้นะคะจริงๆโอเคไหมคะ วันศุกร์เป็นช่วง บ่ายโมงครึ่งนะคะวันศุกร์บ่ายโมงครึ่งครูน่าจะไม่ติดอะไร
อาจารย์คะหนูมี
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อของหนูเอ่อที่เอ่อท่อนาโนคาร์บอนนะคะใช้แบบ เอ่อหลายชั้นใช่ไหมคะ
ตอบใหม่นะคะ ไม่ค่ะใช้ ซี เอ็น ที ใช้